เข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับผมนะสำหรับโม่งน้อย100%อันนี้เป็นตัว GL นะแต่เจ้าของเก่าเขาไปเปลี่ยนเป็นป้ายเขียวก็คือเอาไว้ใช้บรรทุกของนะครับผมนะใครหารถไว้วิ่งใช้งานในครอบครัวหรือว่าใช้ขนของนะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมไม่ต้องเปียกแดดเปียกฝนด้วยกระจังหน้าแต่เขาเปลี่ยนให้ใหม่ทำให้ใหม่หมดนะครับผมนะนี่เป็นปี 2006 ต้องบอกไว้ก่อนเป็นปีลึกหน่อยนะครับผมนะขอบยงขอบยางอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาแล้วแต่ทางเราจะ service ให้หมดเลยนะทุกรายการนะครับผมนะอันนี้มี list ไว้แล้วแหละว่าต้องทำอะไรบ้างนะทำไปแล้วได้ประมาณครึ่งนึงนะเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้กิฟแน่นอนนะแต่อันนี้ผมมาอัปเดตก่อนว่ามีเข้ามาใหม่ครับส่วนยางนี่เขาเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเป็นปี 22 นะผมนะซีรีส์ยางก็ 20570 ขอบ 15 นะครับผมใช้งานต่อได้เลยนะครับส่วนข้างหน้าก็เป็นเบาะหนังคู่หน้าเกียร์ธรรมดานะครับผมส่วนตัว front กลางเขาก็เป็นเอาของรีโวมาใส่แต่เจ้าของเก่าเขาเฟี้ยวไปอีกแบบ <laughs> เขาเฟี้ยวไปอีกแบบนะส่วนข้างหลังครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นตัว GL มาก่อนนะแต่เขาไม่เปลี่ยนเป็นป้ายเขียวก็คือเอาไว้ขนของเต็มอัตราเลยนะครับผมนะสิ่งที่ได้ติดตัวมาจากตัว GL คืออะไรรู้ไหมข้อดีของเขา1แอร์ตอนหลังมีมาให้ข้อ 2 คือกระจกเขาเห็นไหมจะเป็นกระจกแบบเปิดได้ทั้งบานหน้าแล้วก็บานหลังเลยนะครับผมนะอันนี้คือข้อดีของเขาแล้วก็ไอตัวกรหลังเนี่ยสามารถล็อกได้นะตรงประตูท้ายนะครับมาดูกันดีกว่าว่ามันสภาพกริบแค่ไหนเอาไว้ขนของสบายครับลูกค้าแต่ถ้าจะเอาไปแคมปิ้งปูท็อปเปอร์ปุ๊บติดม่านปุ๊บ built-in จบเที่ยวได้เลยนะครับผมนะคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้านะใครสนใจก็เข้ามาดูคันจริงได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์แล้วกันนะแต่อย่าช้านะลูกค้าราคาเนี้ยรถตู้ราคาแม่งไม่ถึง 300,000 ส่วนใหญ่จะไปไวนะไงก็ไวหน่อยละกันใครที่สนใจดูคลิปนี้อยู่รีบเข้ามาเลยละกันนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ